ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ພົບກັບນ້ອງໄອຊາວລາວອີກແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້น้องไอก็ไปโรงเรียนครั้งแรก เอ้ย ไปโรงเรียนมื้อแรกพี่น้อง ไปโรงเรียนมื้อแรกพี่น้อง น้องไอก็มานั่งท่ารถอยู่อันอยู่หน้าเรือนนี่แหละพี่น้อง รถเขียวเนาะพี่น้อง มันเป็นรถรถนักเรียนพี่น้องพี่น้อง เป็นไปเป็นเที่ยวเป็นหมู่แล้วพี่น้องแบบ คนก็หลายบ้านแบบรถโดยเฉพาะนักเรียนบ้านนาลานพี่น้อง เพื่อสิไปฮอดโรงเรียนน้องไอก็ประมาณบ่จักว่าจักโลเอ้ยจักแต่ว่าผ่านผ่านสี่สี่หมู่บ้านพี่น้อง ผ่านบ้านหนองขะนัน บ้านนาข่า บ้านโพนธาตุ แล้วก็โนนสวรรค์ แล้วก็บ้านโรงเรียนที่น้องไอเรียนเนาะก็เป็นบ้านหนองไผ่พี่น้อง
บ้านหนองไผ่
บ้านหนองไผ่เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักพี่น้อง โรงเรียนมันก็เป็นโรงเรียนอยู่แคมทางพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ไกลปานใด มันก็ไกลอยู่แต่มันก็บ่ได้ไกลปานใด ขี่รถถีบไปก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเขาก็เฮ็ดรถเขียวมาเนาะ น้องไอก็ท่ารถพี่น้อง นั่งท่ารถอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยไปมื้อวานนี้ ไปมื้อนี้แหละเนาะก็คือสิได้เรียนหั้นแหละ เพราะว่านี่ก็ถือปึ้มไปเลยสองหัว มื้อแลงแล้วเอาเงินมา นี่ทุกคนน้องแพรก็สิไปโรงเรียนใช่ไหม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปโรงเรียนบ่นี่โอ้เขามางามแท้ ใส่แมสอีก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องไปโรงเรียนน้องมีไปโรงเรียน
เขาไปโรงเรียนมื้อมื้อที่เท่าไหร่ล่ะ
มือที่สามเด้
เขาโรงเรียนอยู่บ้านเจ้าของเองเนาะพี่น้องสองคนพวกเพิ่นสาวแพรเรียน ป.ใดนี่
ปหนึ่ง
สามีเด้อซะ
ปสี่
เอื้อยไอเอื้อยไอเด้อซะ
มสี่
ฮะ
มสี่
เอื้อยไอ ม.ใดไปใหม่
มสี่
ม.สี่หรอ
อืม
โรงเรียนเพิ่นก็อยู่บ่ไกลดอกพี่น้อง อยู่อยู่แถวนี่ล่ะพี่น้อง แถวบ้านเรานี่แหละ เราก็แนมแนมเบิ่งก็เห็นพี่น้องโรงเรียนเนาะมันก็บ่ได้ไกลบ่ได้ไกลปานใดดอก ติดบ้านนี่แหละพี่น้องโรงเรียนเราก็ น้องมีว่าจะขี่รถถีบก็เบรกเบรกเบรกหัก ก็เลยสิให้ พ่อไปส่งบัดนี้ สุดงามอีหลีเด้อใส่ถุงไปโรงเรียน ไผก็ใส่แมสพี่น้องไอก็ใส่แมสคือกัน
บายไปโรงเรียนกันนะพี่น้อง
ทุกคนรถเฮาก็มาแล้วเนาะทุกคน พาไผให้เขาไปพุ่นบ่ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถไปโรงเรียน นี่ก็มีรุ่นน้องที่เรียนนำกันเนาะพี่น้อง แล้วก็มีรุ่นเดียวกันเนาะเรียนนำกันอยู่คนหนึ่งเรียนม สี่พี่น้องเอ้ย ทุกคนเราก็โรงเรียนค่ะทุกคน โรงเรียนมตหนองไผ่ เมืองชนะสมบูรณ์พี่น้อง เรียนโรงเรียนเฮาก็แคมทางจั่งซี้แหละพี่น้อง แดดอะดีเนาะ ไปขึ้นเฮาวิ ทุกคนตอนนี้เฮากลับมาฮอดโรงเรียนแล้ว โหเฮาก็สิวนๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่า คนก็บ่ทันได้มาหลายเนาะ เสียงดังแหน่น้อยหนึ่งนะพี่น้อง นี่ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ เฮาก็เรียนแล้วบางอย่างเนาะทุกคน อาจารย์มาสอนพี่น้อง คือบ่ทันได้ว่าอาจารย์มาสอนมามื้อใดเนาะใครแน่แต่ถือปึ้มหัวหนึ่งมาพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็ เรียนแล้วเฮาก็สิไปหา
ได้เลย
หมูกรอบ ไปอีหยังอยู่หั่นน่ะ
รักของผมมันเป็นแบบนี
เลิกตอนนี้กะ
้
ไก่ที่พักเที่ยงแล้วทุกคน สวัสดีนะ
สอง สวัสดี
<laughs> นักหอกประจำหอค่ะ ตอนนี้เราก็มาเรียนอยู่โฮมใหม่พี่น้อง มาเรียนมาเรียนนะ นี่ห้องเรียนนะพี่น้องสันค่ะ เริ่มมองเขาเอา เรื่องห้องเรียนพี่เอ้ยเจ้าหน่อยก็เลิกได้เนาะ
สิบสองโมงตรงพี่น้องเอ้ย
สิบเอ็ด สิบสองโมงตรงก็เลิกพี่น้อง
สิบสองโมงตรงพี่น้องเอ้ยฝากส่องให้เลยสิไปเฮ็ดส่อง
สิบเอ็ดสองมาดิ
ด้วยด้วยขณะจะเฮ็ดส่อง
<laughs> สองซื้อว่าจะได้นะ
มาจัก
มานั่งเรียนอยู่ห้องใหม่พี่น้องเย็นๆเจ้าหน่อยก็เลิกแล้วได้มันอันนั้นสิบเอ็ดโมงสี่สิบปลายละเลิกแล้วค่ะ ไปหา
ไปหาไปซื้อของกินของอย่างเนาะ
ทุกคนตอนนี้เขาก็ พักเที่ยง บ่ได้กินข้าวซ้ำทุกคน เพราะว่าบ่ได้ซื้อข้าวมามันเผาวันเสาร์นี่ หมอในกองแต่ว่า นั่งกับหมู่พี่น้อง เฮียนพี่น้องเอ้ยมื้อเสาร์มื้อเสาร์นี่เฮียนแล้วก็มื้ออันนี้นะพี่น้องเฮียนสองวิชามามื้อแรกก็ได้เฮียนเลยถือปึกมาหัวเดียวซ้ำซ้ำสิซ้ำสิกายได้มื้อแรกนี่ กินน้ำเย็นบ่ได้พี่น้องกินน้ำซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่ามันเสียเดี๋ยวจะหน่อยที่ต้องการปะ
ฝนตกบ่บ่ยิน
กำลังกำลัง
มันเป็นฝนตกหาซูสังกะสีมันอันนี้
มันน่ะ
บ่นะ
ตั้งซีมาเอียง
สังกะสีนางบอกไปไปเด้อ
ครับตั้งซี
ฝนตกบ่พี่น้อง
ซื้อบ่เบิ่งไหมเล่นไปมันเฮ็ดคนบ่
หากสถานการณ์มันก็แบบ พ้นมายามใดก็ได้ได้เพราะว่ามันใช่นวิทย์เนาะ
แต่ในโรงเรียนนะคะเดี๋ยวแบบอุ้ย
หากหากเข้าเบิ่งเข้าเบิ่งในอันนี้
แล่นก่อน
ในโทรศัพท์นี่มันมี
เขาคือบอก
สี่โมงพ้นสิโตเขาอะ
ถือไปเป็นเพลงอ่ะ
เออ
อุ้ยอยากโบ้
จังไหนก็สิไปหา
กว่าละ
คือวันเพลงสองห้าหรอเขาลบไปแล้วเขาเขาเดินสไตล์รอบนี้
นี่ทุกคนตอนนี้ก็จะไปซื้อเบอร์ย่างไปซื้อเบอร์อยู่แคมป์ทางเลย
มันสบายเลย
สบายดีอีเลย หมูกองเขาจำหนีแล้วพี่น้อง
บางอย่างให้กูเนี่ย
หูของพังอ่ะนะ หมูกองค่ะ ผู้ห้องเฮียนห้องเฮียนอยู่ผู้ อีพานังก็ห้องเฮียน
ที่สามเนาะ
แม่นบ่เด็กที่สามแม่นบ่
แมน
เด็กที่สี่
เนาะ
บ่แม่นหรอ
เด็กที่สี่บ่มีเนาะ
เด็กที่สาม ยังไปซื้อโบโบ
ตอนนี้ทุกแห้งพี่น้องเอ้ยผ่าเงินผ่าครับมาเนี่ยเนาะกินหนังน้ำแข็ง
กินน้ำแข็งว่าเสียว
แม่นพี่น้องเอ้ยกินน้ำแข็งนั่น
อุ้ยอียังได้ข้ออียังได้ข้อเจียว
โอ้พี่น้องเอ้ยตัวนี้ของปลอมพี่น้อง
ไปซื้อโบมัดผม ซื้อโบมัดผมสีฟ้าเจ้าก็ยีซื้อว่าจ้ะ
โอ้ย
แนวใดหนึ่งแนวใดแนวใดสร้างบ่อยแม่ไปมือไหนสิมา
แบบใด
โอ้ยนี่ก็งาม
มันนะเขาใส่มา
มันเป็นแบบ สีมันบ่อยนะ
เนาะพี่น้องนี่ก็หันขาเนาะ หันขามาซื้อโบมัดผม
ใส่ยังใส่โบตัวนี้บ่ โอ้ยดวง
เนาะเนาะซื้อโบซื้อโบ นี่เนาะโบเนาะนี่เนาะโบเนาะใส่โบใส่โบเนาะนี่เนาะโบเนาะพี่น้องนี่เนาะโบเนาะ
อันเท่าไรเลย
สองพัน
โอ้ณตอนนี้ก็ออกอาหารเลยเนาะ
หนึ่งไว้หนึ่ง
ตอนนี้ก็ออกออกแต่อาหารเนาะ
ซื้อไหม
ซื้อไอติมเนาะ เนาะ
ไทยซื้อ
โอ๊ยนอนจำเพลงสิเนาะ สองสอง เนาะนี่เนาะเบิ้งมึงจับ นี่ นี่เนาะนี่เนาะจำเพลงซื้อเนาะนี่เนาะนี่คนซื้อเนาะ เอ็ดสองมันต้องคือแต่ว่าเนาะ
ทุกคนเอ้ยสีเมื่อแล้วพ้นตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องว่าจะมาเจอแห้งงานก็บ่ได้ออกพี่น้อง ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ฝนตกมีแต่คนหนาง่ายๆพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย มาเจอแห้งงานก็บ่ได้ออกซ้ำพี่น้อง คนไปทางกนังถารถที่เลิกเมื่อ
ดังๆหน่อยดิ
มานั่งข้างเฮาเลยตี เฮ้ย นั่งข้างเฮาพี่นั่งขารถทุกคน รถรถบัสนะคะก็มีเนาะ รถเที่ยวบ้านนะคะก็มีพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดว่าคืออยู่บ้าน อยู่บ้านน้องไอ้นะพี่น้อง แต่ว่ามีทางบ้านนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
คุณรถบ้านนะคะมาแล้ว
ว่าก็เอือดภาคกับเมืองน้ำตี
วาดไปอยู่
ถ่ายหนังเพียนน้ำตีบ่อยาก ไปไปนะคะ ไปอยู่นะคะ เฮ้ยเมื่อก่อนเด้อ อ้าหมอนี่จะตามเขาลงนะ
คนรถนะคะมาแล้วทุกคนหันรถนะคะนะทุกคนท้ารถบ้านนาลานวันนี้ เลิกตะเวนมื้อนี้ฝนตก บ้านนะคะถ่ายเอ้ยบ้านนาลานถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ย ถ่าย ป้ายทางเขาโรงเรียนเฮา ให้เบิ่งทุกคนโรงเรียนมัธยมมตหนองไผ่มต้นมต้นมตก็คือมต้นหนองไผ่เขาเขียนให้เป็นตอนต้นหนองไผ่พี่น้อง นี่โรงเรียนเฮา หัน มันก็จะเป็นตึกเป็นตึกน้องไอเฮียนเฮียนตึกนี่ หันกับตึกมมหนึ่งมสองมสาม หันกับตึกมสี่ตึกของไอเฮียนเนาะทุกคน หลังจากที่ท้ารถก็แบบมันมีหยังเฮ็ดก็เลยมาถ่าย บ่ายท้ารถก็ทันได้มาพี่น้องเอ้ย ทันได้มาจักเทื่อ รถกะ นั่งถ่ายจังซี่แหละบางมื้อคันมาช้ากับพี่น้อง คนทางทางเขากับผม ว่าสิแปลง มื้อนี้ว่าสิให้นักเรียนอาจารย์บอกให้นักเรียนแปลงอยู่พี่น้อง แต่แบบว่าฝนตกพู้น มันโซะ ฝนตกบ่ได้ มาแปลงบ่ได้มาเฮ็ดซ้ำ แคมน้ำ <laughs> น้ำน้ำที่มันแบบมันเป็นคุ้มเป็นบวกเป็นหนองเป็นฮ่องฝนตกมันก็เต็มแนวนี้พี่น้อง นักเรียนเราถ่ายพู้น ถ่ายพู้นเขาก็ย่าง น้องก็นั่งท่ารถพี่น้องเอ้ย มาโรงเรียนมื้อแรก ฝนตก ฝนตกพี่น้อง บ้านนี่ฝนก็ตกแต่ว่า ตกแต่ยามแลงพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ ยามเช้าๆนี่แดดกว้างอยู่ ตอนแลงพัดตกพี่น้อง น้องไอก็ท่ารถทุกคน ท่ารถก็หลายพี่น้อง คลิปนี้ก็คือสิจบลงส่ำนี้แล้วพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจน้องไอซ์เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง